สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับอันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับตัว Official MV นะครับเพลงประกอบซีรีส์ Love Sick 2024 นะครับกับรักศาสตร์นั่นเองนะครับจากน้องกริดน้องโตโต้น้องโชคแล้วก็น้อง VJ นะครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว หลังจากที่ก็ได้ยินเพลงนี้ โอ้โหมาสักพักหนึ่งเลยเนาะทั้งในซีรีส์เองทั้งต่างๆนานาสถานที่เนาะเชื่อป่ะไปแมคโครยังได้ยินเพลงนี้เลยอ่ะแล้วก็แบบ มี challenge เนาะ ถ่าย TikTok ก็จะเจอนะเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงที่แบบต้องบอกว่าน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงเนาะแล้วพอเขามาทำ challenge กันเนี่ยคือแบบ มันดีมันสดใสอ่ะสมวัยนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรับชมตัว Official MV ตัวนี้นะครับก็สามารถ เข้าไปรับชมกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Tia51 นะครับทางเดี๋ยว ทางนี้ก็จะแปะลิงก์ของ MV เอาไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดคลิปนะทุกคนอย่าลืม ก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไป ดู MV กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องๆทั้ง4คนด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนจะไปดู reaction กันนะครับก็ขอให้กำลังใจผมด้วยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Studio Joey ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็หรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับก็สามารถ donate ได้นะครับหรือจะส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official MV นะครับเพลงรักศาสตร์นะครับเพลงประกอบซีรีส์ Love Sick 2024 นะครับร้องโดยน้องกริดน้องโตโต้น้องโชคแล้วก็น้อง VJ กันเลยดีกว่าครับ น่ารักอ่ะ
ไกลแค่ไหนที่แปลว่ารักทฤษฎีต้องอ่านเล่มไหนคิดถึงกันคือรักหรือเปล่าฝันถึงเธอคือรักใช่ไหม
โป ลูก
ฟังเพลงไหนก็เป็นของเธอ มองทางไหนก็เจอหน้าเธอ
แล้วความที่โปผมยาวนะ
จ้องตาเธอได้แค่ไม่นาน นี่คืออาการรักหรือเปล่า จะหาคำตอบจากไหน รักษา theory ไหน ไม่รู้ทำไมยิ่งค้นยิ่งไม่เข้าใจ
โอ้โห
อาการที่ฉันเป็นกับเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำที่เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจอ อยากขอแค่มีเธอ ขอแค่มีเธอก็พอ
ไม่รู้ที่ฉันเป็นไม่รู้ว่าคือความรักหรือเปล่า
รักบวกไกลเท่ากับคิดถึงรักบวกเพื่อนเป็นไปไม่ได้เพื่อนแอบรักมีค่าเท่าไหร่มีนัยยะสำคัญหรือเปล่าเธอบอกเขาต้องเท่ากับศูนย์เพราะฉันคงทำใจไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องทุ่มเท่าไหร่แค่ไม่ยอมเสียเธอให้ใคร
เต้นไม่ได้ พยายามแล้ว
จะหาคำตอบจากไหน รักษาที่อยู่ไหน
ไม่รู้ทำไม ยิ่งค้นยิ่งไม่เข้าใจ
อาการที่ฉันเป็น กับเธอ
เธอ
ทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ
เธอ
คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
อยากขอแค่มีเธอขอ
ขอแค่
แค่มีเธอก็พอ
เธอก็พอ
ทนไม่ไหว
อะไรอะอะไรอะ
ถ้าเราข้ามไปเราจะไม่มีวันย้อนกลับ
ที่ขัดปืนอะ
มา ตลอดไป อยากรู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า
เอาเอา ได้เลย โอ้ น่ารักอ่ะ อ้าว
อาการที่ฉันเป็น กับเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจออยากขอแค่มีเธอขอแค่มีเธอ
ที่ฉันเป็น
เดี๋ยวนะเมื่อกี้อัลมอนด์คือโกลเด้นแล้ว โปเกต
ถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจอ
คือ หมูปิ้งเหรอ
อยากขอแค่มีเธอขอแค่มีเธอก็พอ
โอ้โอ้ยโอ้ย น่ารักเนาะ
ฉันทำให้เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
อยากขอแค่มีเธอขอแค่มีเธอก็พอ
ขอแค่มีเธอ ว้าอ้ออ้อ ว้าอ้ออ้อ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official MV นะครับเพลงรักศาสตร์นะครับเพลงประกอบซีรีส์ Love Sick 2024 ทุกคน ขับร้องโดยน้องกฤษเนาะน้องโตโต้เนาะน้องโชคเนาะแล้วก็น้องวิเจเนาะทุกคน ดีมาก <laughs> ดูแล้วมีความสุข หลังจากที่ฟังเพลง มา เฉยๆมาแบบเพลงอย่างเดียวอะฟังเพลงอย่างเดียวได้ยินแต่เสียงแล้วก็ว่าดีแล้วเนาะพอได้มาดูภาพแล้วมัน มีความสุขจังเลย <laughs> มันมีแต่ความสดใสน่ารักอะเนาะทุกคน ก็ตัว MV เนาะก็จะมาจะ ก็เป็นการแบบชื่อเพลงอะเนาะรักศาสตร์ก็เหมือนแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้ก็มีการแบบว่า คิดค้นสูตรเคมีเพื่อที่จะทำให้แบบว่าอ่ะสองคนนี้ที่นอนอยู่เนี่ย <laughs> มีหัวใจขึ้นมาอะไรอย่างงี้เนาะทำให้แบบรักกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะครับแต่ใดๆคือการทดลองครั้งแรกที่มีหัวใจให้เขาก็คือ คนหนึ่งกลายเป็นหมาอีกคนหนึ่งกลายเป็นหมูปิ้งเงี้ยหรอ เธอให้โปรเกรสเป็นหมูปิ้งเหรอ ใช่ไหมฉันตีความไม่ผิดใช่ปะเออเป็นดูอ่ะ เนาะแล้วก็นี่แหละมันเป็นความสุขอะทุกคน ลูกเราเนาะโปรเกรสอะเขาผมยาวแล้วไงซึ่งตอนที่เขาเป็น น้องโน่เนาะก็เป็นผมสั้นก็น่ารักไปอีกแบบนึง พอผมยาวแล้วคือแบบน่าดูมากเลยอะ เออน่าดูมากเลยอะเอาเป็นว่าทรงไหนก็น่ารักได้ดูเหมือนเดิมลูกนะ เนาะส่วนแบบพออยู่กับอัลมอนด์ก็นั่นแหละ ออดอ้อนเต้นคือท่าเต้นอะไปลองไป รีวายดูท่าเต้นคือแบบโอ้โห อย่างซนนะเนาะทุกคนแล้วด้วยเคมีของเนี่ยสี่คนเนี้ยซึ่ง นักร้องสี่คนกฤตโตโต้โชควิเจเราก็จะเห็นเนี่ย รวมถึงนักแสดงสองคนอัลมอนด์กับโปรเกรส เราก็เห็นเคมีพวกเขาเวลาเขาอยู่ด้วยกันในซีรีส์ Love Sick แล้วเนาะมันก็ดีอยู่แล้วอะนะครับเราก็จะได้เห็นแบบว่าเหมือนเป็น skill การร้องเพลงเนาะ ของน้องๆเพิ่มมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นกฤตเนาะ โตโต้เนาะโชควีเจอันเนี้ยคือ มีโอกาสได้ไป ดูตอน First Premiere ใช่ป่ะน้องก็จะแบบร้องกันสดๆอะไรเงี้ยเก่งเก่งกันทุกคนเลยนะทุกคนแล้วพอว่าอ่ะมาดู Music Production ของเพลงนี้นะครับก็เนื้อร้องแล้วก็ทำนองเนาะโดยคุณบอยสมภพนะทุกคน เราค่อนข้างแปลกใจนะเพราะว่าเราอ่ะส่วนใหญ่ที่เราได้ยินเพลงของคุณบอยก็จะเป็นแบบเพลงช้าๆเพลงแบบอันนี้น่าจะเป็นเพลงเร็วสุดของเขาแล้วมั้ย เพราะว่าสั่นอ่ะสั่นก็จะไม่เร็วขนาดนี้และนี่คือแบบมีแรปด้วยอ่ะ มีท่อนแรปด้วยแล้วคือเป็นท่อนแรปที่เราชอบมากเลยนะ นะครับแล้วก็ เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับทุกคน ก็ แล้วก็ยังมีทีมงานคนอื่นด้วยมีExecutive Producer ก็เป็นคุณสุดารัตน์นะครับ แล้วก็ Co-Producer เป็นคุณกวินเนาะ นะครับ ก็ มันดีมันออกมาแบบ สดใสเลยอ่ะ แล้วด้วยตัว MV ด้วยอะไรด้วยนะครับ มันทำให้เราแบบ มีความสุขที่ได้ยิน แล้วพอตอนท้ายที่เป็นแบบว่า feeling ของ คริสต์มาสอะไรเงี้ยมันเหมาะนะครับ อย่างที่บอกท่อนที่เราชอบนะคือท่อนที่รักบวกไกลเท่ากับคิดถึงรักบวกเพื่อนเป็นไปไม่ได้อันเนี้ย แต่พยายามจะเต้น challenge กับเขาแล้วนะ <laughs> แต่ไม่สามารถเลยเพราะว่า มันเร็วมากก็ปล่อยให้ลูกๆหลานๆก็เต้นกันไปเนาะเราก็นั่งมองด้วยความชื่นชมอย่างมีความสุขก็พอ <laughs> นะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดดูกันเยอะๆนะครับสำหรับ MV เพลงรักศาสตร์นะครับทุกคน ทางช่อง YouTube ของ Tia5 Fun เนาะก็ทางนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าจะแปะลิงก์ MV เอาไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับเผื่อใครหาไม่เจอถ้าเห็นคลิปนี้ก่อนก็คลิกลิงก์เข้าไปดู MV น้องได้นะครับก็ไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆกันได้เนาะแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ Love Sick 2024 ด้วยนะครับชุลมุนกางเกงน้ำเงินเนาะกำลังสนุกเลยนะครับเขาก็จะออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์นะฮะเวลา 5 ทุ่มนะครับทางช่อง 9 MCOT HD นะครับกดหมายเลข30เนาะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube ของ Tia5 Fun นะครับแล้วก็สามารถดูออนไลน์แบบเวอร์ชัน uncut ได้นะครับบนแอปพลิเคชัน iQIYI หรือทาง www.iq.com นะครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับให้กำลังใจน้องๆไปแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เพื่อนแอบรักมีค่าเท่าไหร่มีนัยยะสำคัญหรือเปล่าเธอบอกเขาต้องเท่ากับศูนย์เพราะฉันคงทำใจไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องทุ่มเท่าไหร่แค่ไม่ยอมเสียเธออีกครั้ง